ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทาน้วยกรรมฐานแล้วต่อไปอาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดตั้งใจสดับในอนุสติทั้งสามรายการคือพุทานุสติธรรมานุสติและสังขานุสติ ในอนุสติท่านสามไดการนี้เมื่อคืนที่แล้วได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในด้านของการตั้งอารมณ์ไม่เฉพาะคือหมายความมาทรงอารมณ์เป็นสมาธิและก็แนะนำในด้านการใช้ปัญญาพิจรารณาถึงความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสง์ เนื้อแท้จริงๆในการเจริญอนุสติทั้นสามรายการหรือว่าทั้งสิบราการที่จะตอกล่าวต่อไปขา้างน้าการปฏิบัติจริงๆท่านให้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเพื่อความรู้จริง,าารมรรงไม่ใช่เป็นตัวภาวนาแต่การภาวนาก็มีความจำเป็นอย่างยิง่งเพราะว่าปกติจิตของเราชอบกระสับกระส่าย <c oughs> เพราะว่าอารมณ์จิตอย่างนี้มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสคืออุตจกักกุกจักมานานแล้วค้ามาอุตจกักกุกจักก็หมายถึงว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตนี่ในเมื่อเราที่จะใช้อารมณ์งควเป็นอารมณ์ความคิด <c oughs> ถ้าเราไม่ควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวสยก่อน ความคิดก็อย่าคิดออกนอกเรื่องนอกราวต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำีกจุดหนึ่งคือในการด้านสทรงตัวในการที่จะเจริญอนุสติสามรายการเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือปณนอารมณ์ที่ควบคุมกำลังใจ เรียกว่ากึ่งพุทธานุสติกรรมฐานเรียกว่ากึ่งกสินเวลาเราดูพระพุทธรูปก,ก่อนที่จะภาวนาว่าพุทโธให้เพ่งดูพระพุทธรูปลืมตาดู <c oughs> ลืมดูตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตาภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงภาพพระพุทธรูปไปด้วยถ้าการข้องจิตมีสภาวะเลือนไปภาพพระพุทธรูปหายไปจากอารมณ์ของใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาจําภาพพระพุทธรูปไปได้แล้วก็หลับตาไปภาวนาว่าพุทโธนึกถึงภาพพระพุทธรูปการทําอย่างนี้ถ้าใหม่ใหม่ รู้สึกว่าจะหนักสักนิดหนึ่ง <c oughs> นี่พูดกันถึงอารมณ์ใหม่ห <c oughs> รือว่ามีอารมณ์ยังไม่ชินถ้าหาว่าอย่างนี้ภาพหายบ่อยๆคราวนี้ใหม่ลืมตาไม่หลับตาแต่ถ้าว,ว่าจะเป็นนั่งจ้องตาเป่งจนทั้งแสบตาน้ำตาไหลอันนี้ไม่ถูกก็มีหลายคน แนะนําไปแล้วท่านเกิดความเข้าใจผิด <c oughs> ไปนั่งจ้องพระพุทธรูปไม่หลับตาถึงน้ำโหูน้ำตาไหลแสบตานี่อย่างนี้ก็เรียกว่าอัตตะกิรมฐานนิโยกเป็นส่วนสุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าไม่เป็นการสมควรไม่เข้าถึงมรรคผลเวลาเราดูลืมตาดูพระพุทธรูปนี่ก็ดูความสวยสดงดงามของพระพุทธรูป ดูพระพุทธรัตนลักษณะดูการนั่งดูผิวพรรณตามใจที่เราจะชอบถ้ามีพระพุทธรูปหลายๆองค์ mm. ก็ดูองค์นั้นบ้างดูองค์นี้บ้างก็ได้ไม่บังคับแต่ว่าเฉพาะดูอย่างเดียวขณะที่ดูก็ให้จิตมันจับอยู่ที่พระพุทธรูปจิตถ้าเราจับอยู่ที่พระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรมฐานก็เป็นสมาธิเหมือนกัน เร่ว,ว่าการจเจริญสมาธินี่ไม่ได้บังคับให้หลับตาเสมอไปจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้เป็นแต่เพียงว่าให้ใจจับอยู่ในจุดนั้นเท่านั้นถ้าเราลืมตาดูพระพุทธรูปจับพระพุทธรูปทรงตัวชอบองค์นั้นดูองค์นี้ดูองนี้แล้วก็ดูองค์โน้น <c oughs> ถ้ามีหลายองอย่างนี้ เป็นพุทธานุสติกรมฐานสำหรับภาพที่ติดตามมีผลสองอย่างคือในเนื้อในถ้าหากว่าเรานึกว่านี่เป็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติแต่ภาพสีที่ปรากฏเป็นกสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตากสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีดำหรือสีเขียวก็เป็นนีและกสิน ถ้าเป็นพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทายตะกสินถ้าเป็นพระพุทธรูปแก้วใสก็เป็นเป็นอ ok าโลกะสินหรือว่าใสมีแสงสว่างใสเทียบกับสว่างจัดว่าเป็นอาโลกะสิน ok รวมความว่าได้ผลเป็นสองอย่างไม่จะทำอย่างไหนมาสบายใจ หลับตาสบายใจก็หลับตาหลับตาจิตมันพลานมากกว่าลืมตาเราก็ลืมตาดูไม่เห็นจะเป็นไรใช้ได้ทั้งสองอย่างให้จิตจับอยู่ในเฉพาะที่นั้นก็แล้วกันตอนนี้มาในหนึ่งเสำหรับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ความจริงหากว่าถน,นัดในจัดในการจับพระพุทธรูปก็จับแต่เฉพาะพระพุทธรูปก็ได้ไม่ต้องไปเอาถึงว่าธรรมนี่สําหรับการเจริญพระธรรมในด้านสมาธิจัดว่าเป็นนิมิตอันนี้รู้สึกว่ายากนิดหนึ่งแต่ว่าอารมณ์จิตเขาเราชินในพระพุทธรูปก็เอาพระพุทธรูปไปก่อนว่าเรื่องพระพุทธรูปไปก่อนดีกว่าเป็นพุทธา,านุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็ออกก็พอ แต่ว่าถ้าใจเราไม่จับพระพุทธรูปไม่อยู่ถ้าเราชอบใจพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เป็นศรสนาเราจะนึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้จัดเป็นสังขานุสติกรมฐานไม่จำก,กัดว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ไหนเอาที่เราจับใจของเราที่สุดเป็นภาพติดตาที่สุดอารมณ์จับอยู่ได้เพราะอะไรอารมณ์พอใจในองค์นั้นแล้วก็จับองค์นั้น อาจิตจับภาพพระองค์นั้นเขไว้นึกไว้ในใจพ็เห็นง,ง่ายถ้าสมมติว่าแต่เห็นนึกเห็นง,ง่ายแต่ว่าการจับภาพของพระสงฆ์จงอยา่าไปคิดว่าท่านนมท่านแก่ท่านรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ยังไม่จําเป็นคิดจับภาพไว้ว่าอ๋อในพระองค์นั้นเป็นที่พระที่เคารพข,ของเราถ้าเราจะภาวน,นาด้วยก็ภาวน,นาว่าสังขโฆ นี่เป็นอนว่านึกถึงอยู่กับที่นี่สมท้าว่าสำหรับถ้าเราจะเดินไปเดินมาจะไปธุระที่ไหนทำกิการงานอยู่จิตใจหา่างร่างกายห่างจากพระพุทธโูปองค์นั้นร่างกายห่างจากพระสงฆ์ก็นึกถึงภาพพระพุทธโูปองค์นั้นและนึกถึงภาพพระสงฆ์ไว้เป็นปกติ อย่างนี้ผมเคยปฏิบัติมาในการก่อนในสมัยที่เป็นพระแล้วจะไปไหนก็ตามเดินอยู่พูอดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่อารมณ์มันจับจิตอารมณ์มันทรงตัวนมกถึงภาพพระนั้นอยู่เสมอเสมอเป็นปกติถ้าจิตใจไม่สบายถ้าหากว่าถ้าการทรงอย่างนี้เสมอเสมอ ผมก็จะขอบอกผลเลยไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยท่านที่ไม่มีความต้องการหากว่าจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปอดีนึกถึงภาพพระสงค์เป็นประจำคนดีจะไปทางไหนนั่งที่ไหนเดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ก็ตามนั่งรถนั่งเรือนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นหรือหลายหลายองค์ก็ได้ เมฆถึงภาพประสง์องค์นั้นอง์ใดองหนึ่งหรือว่าหลายหลายองก็ได้มาติดอยู่ในใจถ้าสภาวะจิตของท่านงหลายทรงอยู่ได้อย่างนี้เป็นปกติไม่ลืมเลือนและทรงอยู่ได้นานๆตามสมควรแต่ว่าในสมัยที่ผมทำนั้นดูบหมืนว่านอกจากว่าผมจะเวลาผมคุยกับชาวบ้านเนี่ยผมยังไม่ทิ้งภาพพระจิตมันจับอยู่ก็มันเป็นเอกทตารมณ์ จะเดินไปเดินมาไปธุรที่ไหนบินทบ,บายก็ตามจิตแม่ก็นึกถึงเห็นนึกเห็นอยู่ตลอดเวลาถ้าอารมณ์ของท่านนั้นหลายปลายกดเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้กำไรพิเศษกำไรที่จะพึงได้นั่นก็คือทิพยิจักุยานแล้วก็จงอย่าไปคิดว่าเราจะศึกษาในด้านทิพยิจักุยาน เราตั้งใจศึกษาอย่างเดียวคือจิตจับพระองค์นั้นเป็นอารมณ์จะเป็นรพระพุทธรูปพระพุทธสงฆ์ก็ตามนึกขึ้นมาเมื่อไรจิตว่างเมื่อไรเราไม่ยอมวางภาพพระนั้นนั้นอย่างนี้เป็นผลแห่งที่เปียญยันแน่เพราะอะไรเพราะผมก็ฝึกมาอย่างนี้นั่นแหละในด้านพุทธานุสติกรรมฐานนี่เป็นเรื่องที่ผมรักมากที่สุด เราว่าพระพุทธเจ้าทรงตตัสกับท่านอนุหนว่าอานันทาดูก่อนอนนหนบุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่บุคคลเหล่าบุคคลนั้นเขาแม้เอจะเกาะชายสังฆสงติของตถาคตอยู่ก็ตามแต่ว่าท่านผู้นั้นไม่ได้เจริญพุทธานุสติกรรมฐาน เขาผู้นั้นก็ถือว่าอัตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไม่เคยเห็นตถาคตเลยเพราะอะไรผู้นั่งเกาะชายสังกติเห็นแต่นเนื้อเห็นแต่ร่างกายของท่านไม่ได้เห็นความเป็นพระพุทธเจ้าความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันห้าความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่การบรรลุมรรคผลอยู่ที่ความดีของจิต ต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าอานันทะดูก่อนอนนนบุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถ,า,ถาคตยังมีชีวิตอยู่ก็ดีหรือว่าเมื่อตถ,า,ถาคตนิผ่านไปแล้วก็ดีแต่บุคคลบนนั้นเจริญพุทธานุสติกรมันฐานอยู่เป็นปกติ ตาถาคตถือว่าเขาพูดนั้นเป็นพูดเกาะชายสังติของตถาคตอยู่นี่ถ้าเกาะชายสังติของพระพุทธเจ้าเวลานี้พระพุทธเจ้าทันปณิพันธ์ถ้าเราเกาะสังคติอยู่ท่านเราแล้วเ,เราจะไปไหนก็ในก่เาเอง <c oughs> นี่เป็นอันว่าผมเคยปฏิบัติมาอย่างนี้โดยไม่ได้เคยคิดว่าจะฝึกเป็นทิฏฐิคุยาน แต่ผลปรากฏในเบื้องหลังว่าใครเขาพูดอะไรขึ้นมามันปรากฏอยู่ในจิตแทนภาพพระพุทธรูปบางทีไปบ้านหนึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าผมมันจะคิดเข้าถึงจะจูโตโปะปาติยานเขาถามเขาปรารบถ่งสามีของเขาว่าสามีของเขาตายไปแล้วไม่ทราบว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์ พอเขาพูดถึงสาม,มีของเขาอารมณ์จิตมันก็เ,เห็นสาม,มีของเขายืนอยู่ทีนี้นถามว่าสาม,มีของเธอของคุณน่ะเป็นคนผิวเหลืองร่างโปร่งรูปร่างหน้าตาดีใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขาถามว่าถาม,ถามทำไมสง็นิ่งบอกเ่าอยากจะรู้เท่านั้นเองนี่เป็นนันว่าเมายทิพย์เยคุยานจูตูปป,ปาทยานเขาปรากฏ นอ่ตอนนี้เขาปาลารบว่าสามีของเขามีความสุขและความทุกข์ในขนาดเดียวกันนั้นไม่เห็นภาพสามีเขาสามพลาสามีเขาก็บอกว่าเขามีความสุขมีความสุขเพราะอะไรเป็นปัจจัยเขาก็บอกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านเพราะว่าไม่มีความประสงค์จะทําอย่างนั้นมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นในครั้งแรก และนี้สมมติว่าถ้าเราเดินไปที่ไหนในป่านในดงก็ดีถ้าเกิดความสงสัยว่าสถานที่นี้เดิมทีมีบ้านมีเมืองหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดการสงสัยขึ้นมาภาพนั้นมันก็ปรากฏแม้แต่ภาพวัตถุคือบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนหรือคนรืสัตว์มันก็ปรากฏอย่างนี้จัดว่าเป็นอติตามสียานเป็นอนุว่า เราใช้พุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวฉันมั่นคงแต่วขอว่าอย่างเดียวว่าเวลาที่นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธโลกโตามและพระสงฆ์กอตามจงอย่าคิดว่าเราต้องการทิพปยกุยาน,นจิตมายาสัาน้นอารมณ์มันจะไม่ถึงอันที่ผมพูดมันนี่หมายถึงว่าผลพลอยได้นี่ถ้าว่าถ้าเราจะเจริญธรรมานุสติกร,รมทาน เป็นสมาธิหลวงพ่อปานเคยแนะนําว่าภาพเทธรรมานุสติกรรมฐานถ้าเขาตั้งนิมิตไว้เป็นเหมือนดอกมะลิกแกว้วเห็นภาพพระพุทธร,รูปนึกถึงภาพพระพุทธร,รูปนึกถึงภาพดอกมะลิกแกว้วพระธรรมที่เป็นดอกมะลิกแกว้วที่หลั่งไหลออกมาจากพระโอษพระอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงถ้าเราได้พุทธานุสติกรรมฐานในด้านนั้นแล้วการที่จะมาจับภาพธรรมานุสติกรรมฐานก็ไปในของยากก็ได้ทันทีหรือว่าเราจะจับภาพสังขานุสติกรรมฐานคือประสง์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ได้ผลเช่นเดียวกันเพราะเราได้ที่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเปลี่ยนจะไปจับอะไรก็ได้ทั้งหมด นี่แนะนำท่านในผลที่ผมเคยผ่านมาแล้วก็ปรากฏเป็นอย่างนี้ในด้านพุทธานุสติกรรมฐานเมื่อเราจะเริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนี้แล้วก็พิจารณาคุณความดีของท่านมีความจับใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสง์ อย่าลืมนะครับว่าผมจํากัดคําลงไปว่าพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เปปะเปปะผมใช้คําว่าอาริยสงฆ์โดยเฉพาะเมื่ออารมณ์จิตของเราจับอย่างนี้แล้วอารมณ์จิตมันก็สร้างความดีจิตมันจะน้อมไปในส่วนที่กุศลอยู่ตลอดเวลา พาะอะไรพ็เรารักในพระพุทธเจา้าเราก็ดูจริยาของพระพุทธเจา้า่า่านสอนว่ายังไงแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตามความสามารถที่เราจะถึงทําได้จิตมันน้อมไปเองเวลาที่เรานึกถึงพระอริยสงฆ์และเมื่อเราทราบประวัติความดีของท่านท่านธรรมาแบบไหนใจของเราก็น้อมไปในตามนั้นพยายามปฏิบัติตามความดีทุกอย่างทางนี้พราะนายความดีบังคับ ผมกล่าวว่าความดีบังคับไม่ใช่อารมณ์เดิมหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งเป็นของบางเอิญบ,บับงคับบังคับให้คิดขึ้นไปเองตัวปัญญาไม่เกิดนี่เมื่อเราทำมาแั้วในเมื่อเราทรงสมาธิได้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแกล่วไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทำกรรมฐานในสี่สิบบทนี้ทั้งหมดทั้งหมด เพื่อในด้านสมถะภาวนายางได้ยางหน่งก็ตามถ้าจับได้ทรงได้อารมณ์เป็นฌานคืออารมณ์ทรงตัวก็ให้เจริญมิปัสนาญานได้ทันทีถ้าเราจะพระพุทธรูป,ปรพปร,ะประพุทธว่าพพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีมาเป็นวิปัสนาญานก็จงยึดหลักในมหาสติปัฏฐานาสูตรเป็นสําคัญก็ง่ายดี มาพิจรารณาว่าสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีที่เรายอมรับนักือว่าเป็นผู้เลิศและร่างกายของพระอริยสงฆ์คนดีที่ท่านพุนธผู้มีพระคุณใหญ่ปฏิบัติตามกระแสะสัทธร,รมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรจงสาเร็จเ,เป็นอนาตตผลแต่ว่าเวลานี้พระวรากายขององค์สมเด็จพระทศพล เนื้อว่าร่างกายของพระันรททั้งหมดมันอยู่ที่ไหนเวลาจะสองพันปีเศษร่างกายของทุกท่านก็พังไปหมดแล้วองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วทรงมีพระคุณใหญ่มีกําลังใหญ่น่าจะทรงร่างกายอยู่ได้ตลอดกับตลอดกันแต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็าไม่สามารถจะนําคันหา้าทรงอยู่ได้ แม้แต่พระอริยสงฆ์ก็เหมือนกันท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่ทรงไม่น่าที่จะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะบังคับให้ร่างกายทรงอยู่ได้นี้ร่างกายของเราลนะร่างกายของบุคคลอื่นเราและวก็ทรัพย์สินทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่ทรงอยู่ในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงพระชนอยู่ มีคนถวายเข้าของก็้มานับเป็นแสนแสนโกดวิหารแต่ละหลังผ้าแต่ละจริงของดีทั้งหมดอย่างพระเชตวันมหาวิหารราคามหาสาลแคาคันทุบนคนดีเขาเป็นนาวินาวิสาขามหาบาสิกาก็ราคามากวิหารแต่ละหลังละหลังนับจํานวนเป็นร้อยโกดพันโกดที่ต้องสร้างกัน ได้ว่าวิหารทั้งหลายเหล่านั้นองค์สมเด็จทรงทันบรมสาเสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้พานแล้วเอาไปได้หรือเปล่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทในท้ายของมหาปฏิปทานสูตรว่าร่างกายก็ดีว่าถุกท่างหลายคนดี ถ้าเราเห็นแล้วก็จงคิดแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็นเราไม่ยึดไม่ถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเราไม่ยึดถือว่าร่างกายของวคนอื่นที่เป็นพันพันสามีพันยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นป้องว่าเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีอำนาจบังคับร่างกายของเราคนดีร่างกายของเขาคนดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วมันก็มีความเสื่อมไปในด้านกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมสพุทธเจ้าจงได้ทรงแนะนําว่าท่านยังไหลเมื่อเห็นแล้วก็เชื่อัตว์วะเห็นคือไม่ผูกพันเมื่ออาศัยอยู่ก็เพียงสัตท์วะอาศัยอยู่และจงไม่ยึดถือร่างกายเราด้วยจงไม่ยึดถือร่างกายเขาบอกคนอื่นด้วยจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย ว่ามันเป็นเราเป็นของเราโจคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นวัตถุาธาตุเป็นสมบัติของโลกทั้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดก็เป็นวัตถุาธาตุเป็นสมบัติของโลกไม่เป็นภาระที่เมื่อเราทิ้งขันห้าแล้วคือขันห้ามันสลายตัวคือร่างกายมันพังเวลาเราตายเราไม่สามารถจะแบกร่างกายไปในชาติอื่นได้ ถ้าจำจะต้องเกิดใหม่ก็ต้องไปสร้างร่างกายใหม่ <c oughs> และร่างกายประเภทนี้จะไปเกิดในชาติใดก็ตามทีมันก็ต้องเป็นเต็มบรด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขร่างกายเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โดยเฉพาะเราไม่มีความปรารถนาในร่างกายอย่างนี้อีกขึ้นชื่อว่าร่างกายจะเป็นร่างกายร่างกายของมนุษย์คนดี จะเป็นกายของเทวาดาคนดีจะเป็นกายของพรมคนดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการคือพระนิพพานอารมณ์ใดที่ทําให้เราไปพระนิพพานได้นั่นก็หนึ่งตัดราคะความรักในเพศเสียสองตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินเสียสามตัดโทสะความโกรธความชับาดเสีย สาสตัดโมหะความหลงถ้าความจริงราคะกับโลภะนี่ท่านจัดเป็นตัวเดียวกันที่ผมแยกกันก็เพื่อตั้งเข้าใจง่ายๆการตัดราคะก็ใช้สก,กายทติฐิพระโทษกายกัาตาอนุสติกาสุปกรรมฐานเป็นตัวนำการตัดโลภะความโลภก,ก็ตัดอารมณ์ที่อยากจะรวยทิง้งไปเสียมีการให้ทานแทน ในการตัดโทสะก็ใช้พรม,มีหารสีซึ่งเปของง่ายดีหรือว่าจะใช้กระสินสีอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้คือกระสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวขึ้นมาทําให้เป็นเอก,กตารมคือทรงชานแล้วก็ถ้าจะตัดโมหะก็ใช้อํานาจวิปัสสนาญาณรู้เท่าทันสภาวะตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นม่มีความเสื่อมไปในด่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดทุกสิ่งจะเป็นคนก็ตามสายก็ตามวัตถุก,ก็ตามเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่สามารถจะเป็นเจ้าของตลอดกาลถ้าว่าเราพิจารณาอย่างนี้นั้นโย่เป็นปกติจิตใจคนพนันปริษฐ์นะเบรรดาทางพุทธบริษัทก็จะเป็นอารมณ์ปลดคือปลดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เกาะในอะไรทั้งหมดในเมื่อรมของเราไม่เกาะในอะไรทั้งหมดแล้วก็ไม่ไม่เดือดไม่ร้อนใดๆสภาวะอย่างใดจะพึงเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพียงเท่านี้ก็เป็นว่าท่านจบกิจในพระพุทธศาสนาขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีอีกแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วกล่าวว่าถ้าขันห้าของท่านสยหลายตัวมาเลยอันนับนั้นท่านเรียก่าพนิพาน อาราบดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษากําลังใจของท่านตามอธัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี